จากสถานการณ์ในโอเดสซาเมืองท่าที่สำคัญทางตอนใต้ของยูเครนรวมไปถึงพื้นที่บริเวณท่าเรือถูกโจมตีนะคะต่อมาก็มีการเรียกร้องให้ยุติการปิดล้อมท่าเรือโดยรัสเซียในทันทีเพื่อให้สามารถขนส่งข้าวสาลีและป้องกันวิกฤตการณ์อาหารทั่วโลกได้นั้นทั้งนี้ค่ะประธานาธิบดียูเครนวโลดิมีร์ เซเลนสกี้กล่าวว่าการค้าที่ท่าเรือหยุดนิ่งและขอให้ต่างชาติมาช่วยยุติการปิดล้อมของรัสเซียเพื่อให้มีการขนส่งข้าวสาลีและป้องกันวิกฤตอาหารโลกเป็นครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษที่ท่าเรือโอเดสซาไม่มีการเคลื่อนย้ายเรือเดินทะเลไม่มีงานท่าเรือสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2นี่ไม่ใช่แค่ระเบิดในยูเครนเท่านั้นหากปราศจากการส่งออกสินค้าเกษตรหลายสิบประเทศในส่วนต่างๆของโลกก็ใกล้จะขาดแคลนอาหารและเมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์ก็อาจกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวซึ่งต้องใช้ทำทันทีเพื่อปลดบล็อกท่าเรือของยูเครนสำหรับการส่งออกข้าวสาลีค่ะขณะที่เพจ Facebook ของ Thailand Vision ก็ได้โพสต์ข้อความโดยระบุแหล่งที่มาของข่าวไว้ในกรณีการจัดส่งอาหารไว้อย่างน่าสนใจบางช่วงว่าสื่อต่างประเทศรายงานว่าวลาดิเมียร์ ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียหารือเรื่องสถานการณ์ในยูเครนและความมั่นคงทางอาหารระดับโลกระหว่างการสนทนาทางโทรศัพท์กับเอ็มมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศสและโอลาฟ ชอ นายกรัฐมนตรีเยอรมนีแถลงการจากทำเนียบเครมลินระบุว่าปูตินแจ้งมาครงและชอเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดของปฏิบัติการพิเศษทางทหารของรัสเซียในยูเครนโดยระบุว่ากองทัพรัสเซียปฏิบัติตามบรรทัดฐานของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดสำหรับประเด็นการเจรจาสันติภาพระหว่างคณะผู้แทนของรัสเซียและยูเครนปูตินยืนยันว่ารัสเซียพร้อมที่จะกลับมาเริ่มการเจรจานี้ที่เคยถูกระงับไว้ปูตินยังวิพากษ์วิจารณ์การจัดหาอาวุธให้กับยูเครนของกลุ่มประเทศตะวันตกซึ่งอาจทำให้สถานการณ์ความมั่นคงย่ำแย่ลงและทำให้วิกฤตด้านมนุษยธรรมรุนแรงขึ้นเมื่อหารือถึงประเด็นการรับรองความมั่นคงทางอาหารระดับโลกปูตินระบุว่าอุปสรรคด้านการจัดหาอาหารนั้นเกิดจากนโยบายทางเศรษฐกิจและการเงินที่ผิดพลาดของกลุ่มประเทศตะวันตกรวมถึงมาตรการคว่ำบาตรที่ประเทศเหล่านี้มีต่อรัสเซียปูตินระบุว่ารัสเซียพร้อมช่วยหาทางเลือกสำหรับการส่งออกธัญพืชแบบไร้อุปสรรคซึ่งรวมถึงการส่งออกธัญพืชของยูเครนจากท่าเรือแห่งต่างๆในทะเลดำและการเพิ่มการจัดส่งปุ๋ยและผลผลิตการเกษตรของรัสเซียจะช่วยลดความตึงเครียดในตลาดอาหารโลกซึ่งจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรที่เกี่ยวข้องเสียก่อนโดยทางด้านของดร.ปฐมพงษ์ โพประสิทธินันท์ค่ะก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงการส่งออกข้าวสาลีซึ่งเป็นอาหารที่สำคัญของตะวันตกไว้ด้วยว่า ฝั่งทะเลอาซอฟที่เมืองมาริอูปอลได้รับการกวาดล้างกับระเบิด ในทะเลเองก็มีการกวาดล้างทุ่นระเบิดไปหมดแล้ว เปิดการค้าขายทางทะเลกับมิตรประเทศได้ตามปกติ มีเรือรบรัสเซียลอยลำคุ้มกันอยู่ใกล้ๆ แต่อเมริกาจะขนข้าวสาลี 20 ล้านตันผ่านทะเลอาซอฟไปจากยูเครนได้ต้องถามรัสเซียก่อน ก่อนหน้านี้ค่ะเพจของ World Update ก็เปิดเผยข้อมูลที่สำคัญไว้บางส่วนว่ากระทรวงกลาโหมรัสเซียแจ้งเรือสินค้าต่างชาติ 6 ลำที่ไม่คว่ำบาตรรัสเซียได้รับการอารักขาออกจากท่าเรืออาซอฟได้อย่างเสรีแล้ว คือบัลแกเรีย โดมินิกา ไลบีเรีย ปานามา ตุรกี และจาเมกา โดยประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียบอกกับนายกรัฐมนตรีมาริโอ ดรากิแห่งอิตาลีทางสายด่วนว่า ชาติที่ยกเลิกคว่ำบาตรรัสเซียจะได้รับการอารักขาเรือสินค้าออกไปส่งอย่างปลอดภัยที่ปากช่องแคบบอสฟอรัส เพราะรัสเซียรู้ว่ากองเรือรบนาโต้เหล่านั้นใช้ข้ออ้างชิงธัญพืช แต่แท้จริงคือรุกกองเรือเข้าทะเลดำ เปิดแนวรบประจันหน้ากองเรือรัสเซียทางทะเล เปิดทางขนอาวุธหนักมาให้ยูเครนค่ะ ยังคงเคลื่อนไหวและก็ขยับอย่างต่อเนื่องสำหรับมาตรการต่างๆที่ทางยุโรปและสหรัฐพร้อมด้วยพันธมิตรพยายามที่จะบีบรัสเซียให้ไม่สามารถลุกขึ้นสู้ได้ แต่ก็กลับผิดแผนไปซะหมดนะคะ โดยล่าสุดทางด้านของเพจ World Update ก็เปิดเผยถึงประเด็นล่าสุด โดยมีรายละเอียดว่ายุโรปอัจฉริยะมากต้องซื้อน้ำมันรัสเซียต่อไป เพื่อไม่ให้ไปขายที่อื่นจนได้กำไรเยอะ ท่ามกลางการประกาศกร้าวของสหภาพยุโรปว่าต้องคว่ำบาตรก๊าซรัสเซียให้เข็ด เพื่อทำให้ค่าเงินรูเบิลรัสเซียด้อยค่าลดลง ประกาศมาได้ 3 เดือนเจ๊งไม่เป็นท่า เศรษฐกิจรัสเซียดีวันดีคืนอู้ฟู่ ยุโรปซื้อก๊าซรัสเซียมากกว่าก่อนประกาศเพิ่มขึ้น 190% เงินก็ต้องจ่ายรัสเซียเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามไป เยอรมนีก็ชักธงเดินนำหน้าทำสัญญาซื้อก๊าซรัสเซียล่วงหน้า 10 ปี ไปนู่นเลย ชาติอื่นๆรีบมาจับบัตรคิวเอาอย่างบ้าง ค่าเงินรูเบิลแข็งค่าขึ้นราว 56 รูเบิลต่อดอลลาร์ ค่าเงินมีประสิทธิภาพดีที่สุดในโลกปีนี้ พอยุโรปคว่ำบาตรอาหารรัสเซียยิ่งทำให้รัสเซียขายอาหารให้ทวีปอื่นได้มากขึ้น ยุโรปเจ๊งอีกรอบ ออกอาการร่อแร่ ขาดแคลนอาหาร สหรัฐถึงกับเปิดปฏิบัติการเอาเครื่องบินทหารมาชิงนมผงเด็กจากเยอรมันไปถึง 32 ตัน ป่านนี้ก็เกลี้ยงไปแล้วภายในยุโรป ถึงกับเปิดปฏิบัติการเอาเครื่องบินทหารมาชิงนมผงเด็กจากเยอรมันไปถึง 32 ตัน ป่านนี้ก็เกลี้ยงไปแล้ว ภายในยุโรปราคาอาหารแพงขาดตอนขาดแคลนวุ่นวาย ฝรั่งเศสแจกคูปองอาหารประชาชน อังกฤษหิวหน้ามืดถึงขนาดจะตั้งกองเรือรบอันเกรียงไกรมาแย่งข้าวสาลีข้าวโพดออกจากยูเครน ทางท่าเรือโอเดสซาหนีออกจากทะเลดำไป สุดท้ายรัสเซียยืนยันไม่ยอมให้เข้ามา ก็กินแห้วแทนข้าวสาลีไปอีก ยุโรปยังไม่เข็ดประกาศคว่ำบาตรน้ำมันรัสเซียแต่ก็เจ๊งเหมือนเดิมปริมาณส่งออกน้ำมันของรัสเซียกลับตาลปัตรสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์เดือนเมษายน 2565 รัสเซียส่งออกน้ำมันดิบไปยังเอเชียมากถึงราวๆ 71.7 ล้านบาร์เรล เพิ่มขึ้นมากกว่า 200% จากที่รัสเซียส่งน้ำมันดิบมายังเอเชีย การส่งออกน้ำมันรัสเซียกำลังเติบโตในอัตราที่สูงมาก มุ่งขนส่งทางทะเลไปยังอินเดียและจีนอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน รัสเซียยังตั้งเป้าจะยกระดับค้าขายกับเอเชียให้หนักขึ้นไปอีก แต่ที่ทำให้ชาวโลกถึงกับตาเบิกโพลงอ้าปากค้างในความอัจฉริยะของยุโรปในวิธีการคว่ำบาตรน้ำมันรัสเซีย คือนางโอชูลาฟอนแดร์ไลเอินประธานคณะกรรมาธิการยุโรปคนดังหุ่นเชิดสหรัฐตัวจริงเสียงจริงที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวรายการสดทางโทรทัศน์ช่อง MSNBC ของสหรัฐว่าเราต้องซื้อน้ำมันรัสเซียต่อไปเพื่อช่วยยุโรปจากปูติน เพราะถ้าเราไม่ซื้อปูตินก็จะขายให้กับที่อื่นและได้กำไรมากขึ้นจากราคาที่สูง ดังนั้นเราจึงควรซื้อน้ำมันรัสเซียเพื่อไม่ให้เขาได้กำไร คนดูข่าวสัมภาษณ์นี้ทั่วโลกถึงกับอุทานว่าคว่ำบาตรอีหยังวะ และที่มันหนักคือจู่ๆรัฐบาลสหรัฐที่นำโดยประธานาธิบดีโจไบเดนที่ผ่านมาสนับสนุนด้านหลังให้ยูเครนสู้เต็มที่จัดอาวุธให้ไม่อั้นส่งผลให้ราคาน้ำมันในสหรัฐทะยานพุ่งเลยดาวอังคารไปแล้วกว่าแกลลอนละ 7.75 ดอลลาร์หรือว่าลิตรละ 69.7 บาทค่ะเป็นชาติที่ผลิตน้ำมันใช้เองแต่ราคาแพงมากที่สุดอย่างไม่เคยพบมาก่อนแถมน้ำมันขาดแคลนจนบางปั๊มหลายรัฐต้องปิดหัวจ่ายชั่วคราวคลังน้ำมันสำรองฉุกเฉินของชาติไว้ยามสงครามก็ร่อยหรอมากคืนใครบุกสหรัฐตอนนี้มีได้ขี่ม้าควงปืนคาวบอยออกรบแทนพาหนะทางทหารที่ต้องเติมน้ำมันอัตราเงินเฟ้อก็ขึ้นไม่หยุดหย่อนธนาคารกลางทำ QT ดูดเงินออกจากระบบแล้วลบทิ้งทางบัญชีก็ไม่ช่วยอะไรเลยสินค้าก็ราคาแพงทั้งแผ่นดินคะแนนนิยมรัฐบาลตกต่ำเหลือแค่ 38% ล่าสุดฝ่ายบริหารรัฐบาลไบเดนไม่รู้ไปกินนมผงยี่ห้อไหนมาต่างเห็นพ้องกันว่าดูเหมือนรอบนี้รัสเซียจะไม่หลงกลซะแล้วอีกทั้งหลอกขายอาวุธให้ยูเครนไปมากมายจนเสี่ยงหนี้สินแล้วทางออกจากปัญหาทั้งปวงคือสงครามยูเครนต้องยุติและรัฐบาลสหรัฐกับพันธมิตรต้องยกเลิกคว่ำบาตรรัสเซียจึงอยากจะเจรจาหยุดยิงแต่ปัญหาก็คือประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียเป็นคนแปลกถ้าเครื่องสตาร์ทเดินหน้าแล้วดับยากลุยลูกเดียวไม่เละไม่เลิกเขาเคยสั่งถล่มกบฏเชชเนียนานถึง8ปีจนไม่เหลือกบฏอีกเลยตอนนี้เขาสั่งกองทัพพันธมิตรรัสเซียลุยปิดล้อมขยายแนวรบจากเมืองคอซอนลุกเข้าไปเมืองนิโคลาเยฟแคว้นติดต่อจากเคอร์ชอนที่ทางการยูเครนไปแหย่หนวดผู้นำเบลารุสโดยยึดปุ๋ยไว้ภายในท่าเรือมูลค่าเกือบ 20 ล้านเหรียญในขบวนรถไฟจำนวน 188 คันรวมถึงเรือบรรทุกสินค้า 2 ลำที่เต็มไปด้วยปุ๋ย 77,000 ตันทำนองว่าปุ๋ยเพื่อนข้าใครอย่าแตะยึดท่าเรือนี้ได้ก็รุกต่อท่าเรือโอเดสซาแห่งสุดท้ายทะเลดำสหรัฐยุโรปน้ำมันแพงและหิวต่อไปส่วนยูเครนสู้ต่อไปโดนยึดท่าเรือหมดแน่นอน
จากกรณีเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2565 สื่อต่างประเทศรายงานว่ารัสเซียระงับการจัดส่งก๊าซธรรมชาติไปยังโปแลนด์และบัลแกเรียหลังสองประเทศดังกล่าวปฏิเสธที่จะชำระเงินเป็นสกุลรูเบิลสร้างความตึงเครียดเพิ่มขึ้นอย่างมากกับชาติตะวันตกล่าสุดเมื่อวานนี้วันที่ 30 พฤษภาคม 2565 ออร์สเตด บริษัทพลังงานเดนมาร์กได้เปิดเผยว่ารัสเซียอาจตัดก๊าซที่ป้อนแก่เดนมาร์กเร็วๆนี้หลังปฏิเสธชำระค่าพลังงานเป็นรูเบิลแต่เชื่อจะยังคงหาอุปทานได้ผ่านตลาดยุโรปส่วนแก๊สเทรารัฐวิสาหกิจพลังงานเนเธอร์แลนด์ก็ได้รับการแจ้งเตือนจากก๊าซพรอมว่าจะถูกตัดก๊าซในวันอังคารที่ 31 พฤษภาคม 2565 ในเหตุผลเดียวกันบริษัทออสเตรดหรือชื่อเดิมคือ DONG Energy ยืนยันว่าพวกเขายังคงชำระค่าก๊าซธรรมชาติที่รัสเซียป้อนให้เป็นสกุลเงินยูโรและเส้นตายการชำระเงินคือวันที่ 31 พฤษภาคม ก๊าซพรอมเอ็กพอร์ตเดินหน้าเรียกร้องให้ออสเตดจ่ายค่าอุปทานก๊าซเป็นรูเบิลบริษัทระบุในถ้อยแถลงเราไม่มีพันธะทางกฎหมายภายใต้สัญญาให้ทำเช่นนั้นและเราเน้นย้ำแจ้งไปยังก๊าซพรอมเอ็กพอร์ตว่าเราจะไม่ทำเช่นนั้นเพราะฉะนั้นจึงมีความเสี่ยงที่ก๊าซพรอมเอ็กพอร์ตจะหยุดจ่ายอุปทานก๊าซแก่ออสเตดในมุมมองของออสเตดนี่จะเป็นการละเมิดสัญญาทางบริษัทบอกว่ารัสเซียอาจไม่สามารถตัดอุปทานก๊าซที่ป้อนแก่เดนมาร์กได้โดยตรงเนื่องจากไม่มีท่อลำเลียงโดยตรงระหว่างสองประเทศนั่นหมายความว่าเดนมาร์กอาจยังสามารถควานอุปทานก๊าซได้อยู่ผ่านการจัดซื้อจากตลาดยุโรปเราสนับสนุนออสเตดต่อการตัดสินใจนี้เมเตเฟอร์เดริเซนนายกรัฐมนตรีของเดนมาร์กบอกกับผู้สื่อข่าวในบรัสเซลส์ในระหว่างที่เธอเข้าร่วมการประชุม summit EU พร้อมให้คำจำกัดความข้อเรียกร้องของรัสเซียว่าไม่อาจยอมรับได้ออสเตดเผยว่าทางบริษัทกำลังเติมเต็มคลังสำรองในเดนมาร์กและเยอรมนีเพื่อรับประกันว่ามีอุปทานก๊าซอย่างเพียงพอสำหรับลูกค้าของพวกเขารัสเซียบอกว่าจะรับชำระค่าก๊าซธรรมชาติเฉพาะเป็นสกุลเงินรูเบิลเท่านั้นโดยผู้ซื้อจำเป็นจะต้องเปิดบัญชีเป็นสกุลเงินรูเบิลกับก๊าซพรอมแบงก์ไม่อย่างนั้นจะถูกปิดการจ่ายก๊าซมาตรการนี้เป็นการตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรหนักหน่วงที่สุดเท่าที่เคยมีมาของนานาชาติที่กำหนดเล่นงานรัสเซียหลังจากมอสโกเปิดฉากรุกรานยูเครนในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมรัสเซียระงับการส่งก๊าซธรรมชาติป้อนแก่ฟินแลนด์ประเทศเพื่อนบ้านซึ่งสร้างความขุ่นเคืองแก่มอสโกโดยการสมัครเป็นสมาชิกนาโต หลังจากแก๊สซุมบริษัทพลังงานปฏิเสธชำระเป็นสกุลเงินรูเบิลทั้งนี้โปแลนด์และบัลแกเรียก็ถูกรัสเซียตัดก๊าซไปแล้วเช่นกัน อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากออร์สเตดแล้วทางแก๊สเทรารัฐวิสาหกิจพลังงานของเนเธอร์แลนด์มีการเปิดเผยว่าได้รับการแจ้งจากก๊าซพรอมเช่นกันว่าจะตัดการส่งมอบอุปทานก๊าซในวันอังคารในเหตุผลเดียวกันกับออร์สเตดแก๊สเทราระบุในถ้อยแถลงที่เผยแพร่ในวันจันทร์ว่าแก๊สเทราตัดสินใจไม่ทำตามข้อบังคับชำระเงินฝ่ายเดียวของก๊าซพรอมเนื่องจากมันละเมิดมาตรการคว่ำบาตรของ EU และก่อความเสี่ยงทางการเงินและด้านการปฏิบัติการในการตอบโต้การตัดสินใจของแก๊สเทราทางก๊าซพรอมแจ้งว่าพวกเขาจะไม่ป้อนอุปทานและเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม 2022 เป็นต้นไปความเคลื่อนไหวของบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่รัสเซียหมายความว่าจะไม่มีการส่งมอบก๊าซธรรมชาติ 2,000 ล้านลูกบาศก์เมตรแก่เนเธอร์แลนด์ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงเดือนตุลาคม แต่ทางแก๊สเทราคาดหมายว่าจะชดเชยส่วนที่ขาดหายไปนี้โดยการจะซื้อก๊าซจากที่อื่นแทนแก๊สเทราเน้นย้ำข้อเรียกร้องให้ก๊าซพรอมเคารพโครงสร้างการชำระเงินที่ตกลงกันในสัญญาและเคารพพันธสัญญาการส่งมอบแต่เคราะห์ร้ายมันไม่เป็นไปตามนั้นในเดือนเมษายนรัฐบาลเดนมาร์กแถลงแผนปลีกตัวออกห่างจากก๊าซธรรมชาติรัสเซียในนั้นรวมถึงการเปลี่ยนบ้านเรือนประชาชนราว 200,000 ครัวเรือนจากทั้งหมด 400,000 ครัวเรือนที่พึ่งพาก๊าซในการทำความร้อนสู่เครือข่ายการทำความร้อนท้องถิ่นหรือชุดอุปกรณ์ทำความร้อนจากไฟฟ้าภายในปี 2028 ก๊าซธรรมชาติคิดเป็นสัดส่วน 18% ของการบริโภคพลังงานทั้งหมดในเดนมาร์กในแต่ละปีกำลังการผลิตในประเทศคิดเป็น 3 ใน 4 ของก๊าซที่บริโภคในปี 2019 แต่รัสเซียเป็นหนึ่งแหล่งหลักในการนำเข้าก๊าซธรรมชาติของเดนมาร์ก ล่าสุดทางด้านของเพจสาธารณะชื่อ World Maker ได้มีการเปิดเผยรายงานล่าสุดที่เรียกว่าน่าจับตามองเอามากๆและอาจจะกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของระบบการเงินโลกไปเลยก็ได้โดยมีรายละเอียดว่า ศึกนี้ยังอีกยาวล่าสุดสื่อระดับโลกเผยรัสเซียเตรียมใช้กลไกการชำระหนี้พันธบัตรใหม่ซึ่งไม่อยู่ภายใต้อำนาจของตะวันตกซึ่งจะหลีกเลี่ยงการ default ในอนาคตโดยจะอนุญาตให้นักลงทุนต่างชาติที่ต้องการลงทุนกับรัสเซียมาเปิดบัญชีกับธนาคารของรัสเซียทั้งสกุลเงินรูเบิลและสกุลเงิน hard currency ล่าสุดสื่อระดับโลกยืนยันว่ารัสเซียเปิดตัวกลไกใหม่สำหรับการชำระหนี้พันธบัตรซึ่งจะไม่อยู่ภายใต้อำนาจของตะวันตกและจะเป็นช่องทางหลักที่รัสเซียใช้ชำระหนี้ในอนาคตโดยกลไกนี้จะอนุญาตให้นักลงทุนต่างชาติเปิดบัญชีกับธนาคารของรัสเซียในทั้งสกุลเงินรูเบิลและสกุลเงิน hard currency ซึ่งนักลงทุนที่เข้ามาทำธุรกิจกับรัสเซียจะสามารถเข้าถึงได้โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆจากฝ่ายตะวันตกทั้งนี้มีรายงานอีกว่าเงินประมาณ100 ล้านดอลลาร์ค่าดอกเบี้ยพันธบัตรที่รัสเซียจ่ายไป แม้ว่าจะออกจากมือของรัสเซียแล้ว แต่ล่าสุดยังไม่ถึงมือนักลงทุน แม้ระบบจะตัดเงินจากรัสเซียมาแล้ว เพราะรัฐบาลตะวันตกยังกีดกันไม่ให้ระบบโอนเงินไปยังบัญชีของนักลงทุน ทำให้เวลาผ่อนผันยังคงนับถอยหลังไปอีก ซึ่งหากผิดนัดก็จะเป็นการผิดนัดเทียมจากรัฐบาลประเทศเจ้าหนี้เอง ทางฝั่งเจ้าหนี้นั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาเต็มใจยอมรับเงินชำระหนี้จากรัสเซียอยู่แล้ว แทบจะแน่นอน 100% ดังนั้นปัญหาตอนนี้จึงโดนวิพากษ์วิจารณ์จากรัสเซียว่าไร้สาระ เพราะเป็นกรณีที่มีระบบมีการหักชำระเงินจากรัสเซียไปแล้ว แต่รัฐบาลตะวันตกกลับไม่ยอมให้จ่ายเข้าบัญชีนักลงทุน แต่การคว่ำบาตรทั้งหมดนี้จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป เพราะรัสเซียประกาศแล้วว่ากลไกใหม่นี้จะนำมาใช้ในการชำระหนี้พันธบัตรครั้งหน้าเลย โดยในเดือนมิถุนายนรัสเซียมีกำหนดชำระดอกเบี้ยอีกราว 400 ล้านดอลลาร์ รัสเซียนั้นลั่นวาจาไว้ชัดเจนว่าการชำระหนี้ครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นภายนอกโครงการพื้นฐานการเงินของชาติตะวันตก หรือกล่าวให้ชัดกว่านั้นก็คือการชำระหนี้ของรัสเซียจะไม่ขึ้นอยู่กับอำนาจคว่ำบาตรของตะวันตกอีกต่อไป ปัจจุบันแผนดังกล่าวของรัสเซียยังอยู่ในขั้นตอนการหารือเพิ่มเติม แต่รายละเอียดเบื้องต้นนั้นเปิดเผยออกมาชัดเจนแล้ว และแผนนี้จะถูกนำมาเสนอต่อนักลงทุนก่อนการชำระหนี้พันธบัตรครั้งต่อไปในวันที่ 23 และ 24 มิถุนายนนี้ แต่เท่านั้นยังไม่พอ เพราะรัสเซียเกทับอีกว่ารัสเซียนั้นจะไม่ใช้การกระทำเพียงง่ายๆ โดยอ้างว่าเพราะรัฐบาลของคุณไม่ให้เราจ่าย เราก็เลยจะไม่จ่าย แต่รัสเซียจะทำมากกว่านั้นคือ จะสร้างระบบชำระหนี้ของตัวเองขึ้นมา เพื่อให้สามารถรักษาภาพลักษณ์ของลูกหนี้ที่น่าเชื่อถือต่อไป เรียกได้ว่าไม่คุยเยอะ เน้นวิถีคนจริงมากกว่า นายแอนตัน ชิลูอานอฟ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของรัสเซียให้สัมภาษณ์ไว้อย่างชัดถ้อยชัดคำว่าเราจะทำทุกอย่างเพื่อยืนยันบทบาทของเราในฐานะผู้กู้ยืมที่เชื่อถือได้ แม้จะอยู่ในเงื่อนไขเหล่านี้หมายถึงโดนคว่ำบาตรมาตรการต่างๆ ถ้าเราพูดว่ารัฐบาลของคุณไม่ต้องการให้เราจ่ายเงินให้คุณ ดังนั้นเราจะไม่จ่าย เรื่องเหล่านี้ก็จะจบไป แต่ความทรงจำจะยังคงอยู่ เราคงต้องมาจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวว่า สถานการณ์ในตลาดพันธบัตรโลกครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปเพราะตอนนี้บอกได้เลยว่าเดือดปุดๆ และก็หากมีระบบใหม่นอกจากสวิฟต์ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เราก็คงจะได้เห็นหมากเงินโลกเปลี่ยนแปลงไปอีกหลายอย่างแน่นอน
เสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทย สวมใส่สบาย match เข้าได้กับทุกลุคปักโลโก้สถาบันทิศทางไทย ปกติราคา 439 บาท พิเศษเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีไปเลย